8 นาฬิกากับ 51 นาทีแล้ว อ่ะ ปั่นกลับ ปั่นกลับ พี่เน่ง ค่อยๆไหลลงไปนะครับ เส้นทางสร้างสุขของเราเช้านี้ที่เขาเขียว ขากลับ ขากลับ บันทึกเรื่องราว บันทึกความทรงจำดีๆ เอาไว้ เรียกว่า ได้ย้อนดูได้นะครับ ทางช่อง YouTube Chairat Channel บรรยากาศของการปั่นท่องเที่ยว ที่สวนสัตว์เขาเขียว หรือในหลาย ๆ ที่ที่ได้ไปสัมผัสนะครับ เรื่องราวต่างๆ ก็จะบันทึกเอาไว้ในช่อง YouTube Chairat Channel นะครับ ติดตามได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการปั่นจักรยานนะครับ ประมาณนี้เลย สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน ทำให้ตัวเองเบิกบาน มีอารมณ์ที่เบิกบาน แล้วเราก็จะมีความสุขนะครับ สร้างสุขไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไหลต่อยาวๆ ลงเนินช้างหงาย ช้างหงาย ข้างหน้าเลย